แบบเหมือนแล้วน้ำหนักผมมันเกินครับ มันหนักร้อยสี่สิบฝ่าครับ แบบเรารู้สึกว่ามันร่างกายมันจะมันไม่ไหวแล้วแบบเราก็กลัวแบบเป็นโรคนู่นโรคนี่เลยครับ ก็เลยแบบอยากมาวิ่งอยากลดน้ำหนักครับ อยากผอมครับ คือมีวันหนึ่งครับ ผมไปเต้นเพลง ตอนนั้นเพลงเพลงที่มันมีงูครับของน้องใบเตยครับ แล้วผมไปเต้นเป็นกระเทยครับ แล้วทุกคนคิดว่าผมเป็นกระเทยจริงเขาก็เลยเรียกผมว่าเจ๊มอสครับผม แล้วผมก็ไปตั้งเอาว่าเจ๊มอสสายฮาเงี้ยครับ คือแบบเราร่างกายเราผมไม่ฟิตเหมือนเมื่อก่อนครับ แบบว่าเมื่อก่อนผมเป็นผมเป็นคนอ้วนที่แข็งแรงครับ สามารถแบบ เป็นนักวิ่งด้วย ก็ต่อยมวยออกกำลังกายแบบเต้นบีบอยได้ เอามือเดินได้อะไรเงี้ยครับ ใช่ แต่พออายุแบบเหมือนตอนนี้อายุยี่สิบเก้าจะยี่สิบเก้าแล้วรู้สึกว่า มันแบบมันไม่ฟิตเหมือนก่อนร่างกายเริ่มฟื้นตัวช้าเวลาออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ เริ่มเหนื่อยง่ายอย่างเงี้ยครับ เดินครับ วันแรกออกไปเดินแบบโอ้โหกลับมาแบบปวดปวดขามากเลยครับ แค่เดิน <laughs> เดินยังเหนื่อยครับ ประมาณสี่ห้าวันนะผมแล้วค่อยๆเริ่มเหย่อๆครับโอ้ยวันเดินวันแรกประมาณสามโลสี่โลเองครับ เดินนะครับ พอเริ่มวิ่งได้ก็แต่วิ่งวันแรกก็อยู่ประมาณ สามสี่ โลเท่าตอนเราเดินครับ ใช่แล้วค่อยๆเพิ่มระยะเอาครับ มีครับ <laughs> มันมีผมมันเหนื่อยครับ แต่แบบ แต่คือเราอยากผอมมาเราก็ต้องทนนะครับ ใช่อยากมีสุขภาพดีด้วยครับ สี่สองลงเพื่อแบบว่าเหมือนว่ามันค่าสมัครวิ่งมันแพงใช่ไหมครับ ผมก็สมัครไปเพื่อที่แบบให้มันมีแรงจูงใจที่จะวิ่งบอกว่าเฮ้ย ถ้าถ้าแบบกูจ่ายตังค์ไปแล้วนะกูต้องซ้อมอ่ะกูต้องให้มันวิ่งแบบถึงวันจริงอาจจะวิ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่คือ ระหว่างที่ซ้อมอ่ะน้ำหนักเรามันจะลงไปด้วยไงครับ จบไม่จบไม่รู้อีกเรื่องนึงแต่ได้เจอแน่ แต่สิบ สิบโลแรกผมว่าผมไม่โดนคัตออฟแน่นอน วิ่งเช้าแล้วก็มาออกกำลังกายยกเวทข้างหลังนะครับ ต่อยมวยมั่งกระสอบทรายเงี้ยครับแล้วก็ไปขายของตอนเช้าผมก็วิ่งวิ่งประมาณห้าตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าหกโลครับ ใช่แต่ลงสี่สิบสองไว้นะ <laughs> แต่ยังซ้อมอยู่ได้แค่นี้อยู่ อ๋อเวลาผมวิ่งอ่ะมันมีปัญหาถ้าใส่ผ้าใบอ่ะนิ้วผมมันเหมือนมันติดกันนะครับ แล้วก็มันจะพองครับ เปลี่ยนมาหลายยี่ห้อมากเลยครับแบบว่าหลาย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 คู่มันก็พองอยู่ดีครับ จนมาแบบมาดู Facebook นะครับเห็นแบบ เห็นเห็นพี่จำนงที่เขาวิ่งร้อยโลแล้วเขาใส่รองเท้าแตะครับผมก็เลยแบบลองทักไปคุยในเพจดูครับว่า คุณขนาดเนี้ยรองเท้ามันรับผมไวไวไหมเงี้ยครับ ได้มาครั้งแรกผมก็ใส่สบายมากแล้วหมดปัญหาเรื่องแบบนิ้วพองเลยครับสำหรับผมมันก็ไม่ต่างเพราะว่าแบบมันวิ่งมันกระชับแบบมันไม่หลุดไม่อะไรเงี้ยครับเพราะมันติดไปกับเท้าเงี้ยครับ แล้วชอบเลยคือมันเย็น มันโล่งครับผมก็ยังไม่เคยกันไปใส่ผ้าใบอีกเลยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย แบบคนที่แบบพอ วิ่งได้ก็ให้ออกมาวิ่งครับแบบออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับแล้วก็แบบเพื่อคนที่เรารักแล้วก็เพื่อตัวเองครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สามารถ ไปทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับผมคือแบบอย่าปล่อยให้ตัวอ้วนแบบผมเนี่ยแล้วมันจะแบบมันจะเหนื่อยมันจะแบบบาดเจ็บง่ายครับ มันจะเริ่มยากกว่าคนที่แบบพอวิ่งได้ตอนนี้ครับผม